พบพ้อกับบ่าวแดงแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เมนูไก่ หนึ่งครับพี่น้องหนึ่งไก่บ้าน เห็นไหม ไก่บ้านตัวน้อยๆอ่อนๆเนี่ยครับ ยังบ่แก่เท่าใด มามื้อนี้ก็กินกับน้ำพริกขี้กาครับแจ่วขี้กาพี่น้องแจ่วขี้กาตำเอา ผักจิ้มก็มีหลายอย่างพี่น้องผักกรอบ นางรักครับพี่น้องใบนางรัก ลวกหอมๆผักชีมะเขือผักกาดมะระมีเนาะพี่น้องมา ผักหลายอย่างอยู่ อือลองน้ำจิ้มกันหน่อยพี่น้อง คือจวดดีขนาดตำ ที่แดงๆเนี่ย อืม อืมเออ ลอง อืม คักๆจุ่มคักๆพี่น้อง อืม หนึ่งเปื่อยๆเลย อืม อืม โอ้เปื่อยดีขนาดพี่น้อง โอ้หลุดโดย อืม โอ้ไก่กับเปื่อยน้ำจิ้มกับแซ่บพี่น้องเอ้ยเข้ากันขนาด ย่องเจ้าของเลยที่นี่ให้น้ำจิ้มเองพี่น้อง ใบทั้งรัก หนึ่งพร้อมหอมๆเลย อืม อืม นี่ลองปีกบ้างพี่น้อง โอ้ย หลุดกระดูกหลุดออกเลย เปื่อยขนาด ไก่บัดหน่อยพี่น้องประมาณสักโลกว่าๆพี่น้องกำลังพอดีเลยบ่เหนียว นี่ของแท้ของแท้กลืนกลืนพี่น้อง อืม นุ่ม อืม เอาเล็บออกก่อนพี่น้อง อืม บ่มีคำบรรยายแซ่บพี่น้อง อืม อืม อกนะอก อืม อืม อืม